โอเคฮะท่านผู้ชมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม โอเคท่านผู้ชมวันนี้เรามาอยู่กันที่หน้าค่ายเกมของ Pragmatic Play กับเกม Power Thor Mega Way ท่านผู้ชมอยู่ในค่ายของ Pragmatic นะท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมขอจัดแบบเบิ่มเบิ่มแบบเล่นง่ายๆกันก่อนนะที่ bet 5ลองหมุนกันไปก่อนนิดนึงท่านผู้ชมสไตล์ของ Ad1 มาท่านผู้ชม Mega Way มันต้องซื้อฟรีเกมมันถึงจะเล่นสุดท่านผู้ชมมันถึงจะไปสุดได้นะแต่เกมนี้มันต้องสุ่มด้วยนะท่านผู้ชมไม่รู้ว่าวันนี้มันจะมาดีหรือว่า มาร้ายนะท่านผู้ชม เจอฟรีเกลือนี้รับรอง ดูโหดๆอ่ะเกมนี้ถ้าเจอฟรีเกลือนะบอกไว้เลยว่าเรียบร้อยอ่ะ ไม่เหลือชิ้นดีแน่นะท่านผู้ชมประมาณนั้นเนาะ โอเค มาท่านผู้ชมพอได้หมุนแล้วเราก็ซื้อกันไปเลยท่านผู้ชมฟรีเกมแรก ลงมา4ตัวท่านผู้ชมเดี๋ยวเราค่อยไปสุ่มต่อนะ รอบนี้ขอสัก18ดูดิว่าจะตกดำหรือว่าเขียว นั่นไง ฟรีเกมแรกก็ไม่ได้เล่นแล้วท่านผู้ชมเป็นไงล่ะ เล่นกับสไตล์เมกาเวท่านผู้ชมแอดเลยไม่กล้าซื้อหนักๆเลยอ่ะ เสียไป1,000แล้วนะ2ฟรีเกมต้องมาลุ้นกันด้านในอีกว่า จะโดนหรือจะล่วงท่านผู้ชม โอ้โห2ฟรีท่านผู้ชมมูลค่า 1,000 บาทที่หายไปท่านผู้ชมมันจะคืนมาหรือเปล่าก็มาดูกันนะผู้ชม มาดูนะ แอดก็เป็นสายที่แบบลุยซะด้วยนะผู้ชม โอเค ใจแอดวิวเลยนะเมื่อกี้เกือบตายแล้วเกือบตายแล้ว รอดไหมรอด มูลค่า 1,500 นะผู้ชมตอนนี้มูลค่า 1,500 เล่นไม่ได้เลย มูลค่า 2,000 นะผู้ชม มา ลุ้นแต่กับฟรีเกมนี่แหละ ไม่สุดแล้วก็ไม่เลิกด้วยไง ขอให้มันได้รอดมั่งนี่ ไม่ใช่ว่ามันจะไม่แจกเลยอันนี้มันก็ไม่ได้ ได้แน่นอนอันนี้ล้วนๆดอกสุดท้ายขอหน่อยเหอะขอหน่อยเหอะ โอ้โหดอกสุดท้ายมันยังโดนอีกคิดดูอะมูลค่า 2,500 อะ ฟรีเกมมูลค่า 2,500 นะผู้ชมเอ้ย รอบนี้เราได้คูณแค่รอบเดียวนะผู้ชมไอ้สองรอบสองรอบปุ๊บจบปั๊บ โอเค22ลุยเหอะ ลุยก็คือลุยเนาะไม่ได้เล่นก็คือไม่ได้เล่น เรียบร้อยเลยไม่น่าเลยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยท้อแล้วอะ โอ้โห เสียไปเยอะมากกับการไม่ได้เล่นฟรีเกมเลย อะไรมันจะยากขนาดนั้นน่ะ ชึบ โอเค พอได้ลุยมั่งนะผู้ชม 18 เธอ 18 เธอ โอ้โห อย่างไกลจะได้เล่นได้ยังไงนะผู้ชม มูลค่ามันหายไปแล้ว มารอบสุดท้ายแล้วผู้ชม ซื้อเท่านั้นที่จริงใจ ไหนใครบอกว่าซื้อเท่านั้นที่จริงใจ โอ้โห แอดไม่เคยเจออะไรที่จริงใจเลยอะ โดนเท่านั้น โดนอย่างเจ็บ มา ขอหมุน18ก็ได้ ฮึบ เรียบร้อยท่านผู้ชม เราก็ยังไม่ยอมอีก สู้สุดใจท่านผู้ชม สู้สุดใจ โอ้โห จาก 6,000 หายแวบไปกับตาเลยทีนี้ท่านผู้ชม ชึบชึบมา ชึบ โอ้โห เรียบร้อยว่ะ เจ็บจริง เจ็บจริง ซื้อเท่าไหร่ ยิ่งโดนเท่านั้น แต่เราอยากเล่นฟรีเกมอะประเด็นอะ โอ้โห เล่นยากมากเลยฟรีเกม แค่อยากได้ฟรีเกมนะเนี่ย ให้มันได้บ้าง ไม่ใช่ว่าจะไม่ได้เลย เล่นแบบหมุนก็ไม่ได้ โอ้โห เกินไปอะ ไม่ไหวแล้วท่านผู้ชม ไม่ไหวมากเลยกับเกมนี้ โอ้โห สุ่มอย่างเดียว ไปเถอะ